สวัสดีครับผมน้องทิวเทนนะครับผม วันนี้น้องเทนนะครับ จะมาเล่นเป่ายิงฉุบแต่งหน้ากับคุณพ่อนะครับ
เกมแต่งหน้านะฮะ ใครแพ้โดนแต่งทีละครั้งหนึ่งนะฮะ ในใบหน้านะฮะผมว่าใครจะ ชนะ ใครชนะได้แต่งคนแพ้นะฮะ เอาเตียเดียว เอาเตียเดียวไหน
เอา
มันไหนก็ได้ โอ้เอาว่าผมไว้นี้ เร็ว เออ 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 เออผมครับต้องใส่สีนี้
เออ
เดี๋ยว อุ๊ย อย่าเพิ่งกินล่ะ อ๋อเขาแต่งได้แล้วแต่เขาสิแต่ง อันไปให้แม่
รูปยังแม่ รูปยัง
ต่อ เดี๋ยวแต่เขาสิสิน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวกัน เดี๋ยวบ่ให้เบิ่งห้ามบ่มีแล้วแต่ไผแล้วแต่สินไผสินมันบ่เอาบ่ต้องว่าพ่อบ่ห้ามลบออก มันแล้วแต่สินไผสินมันได เอาบ่ สินไผสินมัน ตัวนี้มันเสียเก็บไว้ใส่สีเหลืองก็ได้ เดี๋ยว เสร็จผมครับเสร็จผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว นั่งดีๆเวลาผมเฮ็ดให้นั่งก้มลงดีๆ เดี๋ยว คุณน่ะเสร็จผมอยู่แล้วล่ะ
ไอ้เขาเวลาเป็นลานะเองดูบ้านอาจารย์จะดีอยู่
เอาจะหน่อยมาเต็มหน้าเลย คุณจะมาล้มแชมป์สำหรับผมได้ยังไงครับทำไมครับทำไม โอ้ตัวนี้มันหัวหน่อยโพดเลย เอาหัวบักกู หัวแหลมจังหน่อย เดี๋ยว เป้านิด ผมใส่คุณได้
คือบอใส่นั่นตัวนี้
ฮะ
คือบอใส่หลอดมันแล้วก็หมุนลง
ดีนะ
แล้วก็หมุนลงไปนะ
เดี๋ยว
จุ๊บบ้า
แต่ของคุณนั่นของคุณหันไปดีๆก่อน เชิญครับ พ่อแม่เราลาเล่งไปหมดเลย อหย่างเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆครับ ของใครผู้ใดใส่สีสินกว่ากัน อ๋อ เออ อยู่ว่างๆนะครับ
อย่าบอก
มันหลายพวดบ่ทิว เกี่ยวกันดอก เกี่ยวกันดอกเดี๋ยวนี่ล่ะ นั่นล่ะครับนั่นล่ะครับ มันจะเป็นกรรม ตาตา เขาสั่งเฮ็ดจะได้ก็ต้องได้จังซั่น เออ เฮ็ดจะได้ก็ต้องได้จังซั่น เดี๋ยว
จะลาละ คือคิดมาแล้ว
อะไรจังไหน อย่าง
เฮ้ย
มันก็หักเลยเนาะโกนแห้ง เออเอา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว เอามา ผมไม่ยอมใครผมไม่ยอมใคร ผมไม่มีใครผมไม่ยอมใครทั้งนั้น เดี๋ยว
มาแรกๆคือดี
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ็ดที่ของแม่หักเดี๋ยวก็ถือแม่จมอีก
ก็สิเป็นอีหยัง
ก็หันลง
วิหันลงกันเฮ้ย
โอ้หันลงให้มันสั่นๆนะแม่ไปเอาออก
หันไปทางพุ่นจะเพิ่นทายแนวย่ำข่อยเฮ็ดศิลปะ เดี๋ยว
ก็สมมุติว่าเขาเอิ่นมาถ่าย MV
เดี๋ยว
หน้าพ่อยังโล่งกว่าของทิว
นะ
เดี๋ยว
พ่อแข็งที่ออกกันไป
ว่าเดี๋ยวใกล้เอง เดี๋ยว น้อยๆเอาขึ้นมาน้อยๆ
เออเอาเบิ่งเลย
ผมเฮ็ดจะได้ก็ได้แต่คนหน้าตาดีเป็นคนเฮ็ดผมทุเรศบ่ได้ก็
แม่เบิ่งหนัง
เอามาเดี๋ยว บ่เอามาที่ออกซ่าบ่โกง เอาใหม่เลยบ่แล้วเอาพร้อมกัน
ที่ออกกันไกล
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาจอนให้เด้อ จอนให้ก่อน
ลูกอาจารย์ที่นี่นะสิว่าถูกของดี
โอ้ย
ฮักอีกแล้วแม่
เอาหมุนลงไม่ได้เอาขึ้นสุด
เดี๋ยว ไปจอนให้คุณก่อน เออ ใส่อิ๋ว
เอาไปใช้ลงยูทูบเลย
นาย
ใส่มันก่อน แต่ว่ามันแล้วแต่สินดอกตัวนี้มันบ่ได้เกี่ยวกัน ไอ้
ใส่ยันอยู่หน้าผาก
ไอ้เขาพ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิซักอีกเดี๋ยว อีหยังอีหยังเอาไหมบ่
บ่อย่างอ่ะ
เดี๋ยวมา
บอกว่าโกง
บ่ได้โกงทั้งนั้นแหละ คุณนั่นแหละ
คนขี้โกงอยู่คุณ
บ่
เอ็ดหยังกับบ่คือเลย
ผมบ้าง สิเอาไล่ใดดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาบันนี้แต่งคือสั่งจังหน่อย เก่งลายทาง เดี๋ยว อยู่ก็ต้องอยู่ทึ่งๆอยู่ได้น้อยนึง
เออ
ผู้ใดเต็มก่อนก็คือคนนั้นชนะเลยทิวเอาวอเอาวอ ลาตา ลาตา พอเสือมันเต็มเลยแหละ
เนี่ยมีครีมล้างหน้า นะใหญ่ที่เอาขึ้นแล้วกันนะ
นะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว มาท่านได้ตีอยู่บ่แม่น
ตี
อย่าเฮ็ดแห้งกว่านั้น เอาให้มันสินแน่ รถอาจารย์ทิ้งว่าเราบ่
รถอาจารย์ทิ้งแล้ว เดี๋ยว
มันหลายโพ
อีกครั้งหนึ่งอีก
เออ เดี๋ยว
หน้าตา
เดี๋ยว
มันก็คือ
เดี๋ยว
มา
ผมแม่เบิ่งก่อนบ่อนใดเป็นตาแต่งได้ในของคุณนั่นนะ
เดี๋ยวยิงจะมันกระเป๋ายิงจุบจุบมา
บ่ที่ออกซ่า บ่บ่บ่ เล่นโกงมันมีผู้แอกเล่นได้ดอกทิวเอ้ยเล่นโกงพอบาปได้ เออพอ
เดี๋ยวได้
เดี๋ยว แม่ผมบอกมันไกลสิเต็มแล้วบ่ ที่ออกไอ้นั่น
จอกคน
ออกไอ้นั่น ผมบางคุณเล็บผมแห้งมันบ่ เดี๋ยว จะเอาเป็นเก่งไล่พางให้เลย เดี๋ยว เฮ็ดปากดีๆอย่าเวลากับผมเราคุณเฮ็ดไอ้นั่นอย่า
ตลกโอ้
เดี๋ยว โอ้งามเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว อันเดียวกัน นะครับ
โอ้ยเอาละจะล้าง
เดี๋ยวอีกตัวนึงมา
โอ้ยจะนึก
อีกตัวนึงไหน
เอ้ยสองเทื่อ
เอาจากเทือ
สอง
เอาให้มันยาวเลยไหน
เอ้ย
บัดนี้แต่งคือแต่งให้ได้เต็มที่เลย
ได้
เอาเทือนึงเอาสองเทือมันจะได้แก้ อย่าเพิ่ง เทือนึงแล้วเอาเทือนึงแล้วคุณมันนะ คุณยา ผมเนี่ยว่าได้มันคนว่าสิไปกระจอกเพราะปานนั้นได้ บัดนี้มันต้องหัวแดง มันต้องมีที่ว่างนะแม่เว้ย แล้วแต่คือว่าแล้วแต่เขาสิแต่งแบบไหนมาเที่ยวนี่อีหลีใจเย็นตึบครับ
เจ้
สุดท้าย
เอาอีกสองเทื่อ
บอบอเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
เอาอีกสองเทื่อ อีกสองเทื่อ
บ่เกี่ยวบอรับตางามๆน้ำผมผมสิลงสินของผมบอ
เอามาเลย สองเทื่อ
สัญญากันแล้ว
อีกสองเทื่อ
ลูกผู้ชายอยา
อีกสองเทื่อบ่
บอเอาสองเทื่อกับสองเทื่อ
พี่บ่ใจนี่เดี๋ยวเอาสองเทื่อ
ไม่บ่ใจกันเด้ให้ผมแต่งแบบสบายของผมก่อนรับอย่านิ่มอย่าหยังผมเพชรวิธีของผม ออกมาแบบงามอลังชังดีเนาะโอ้สวยรูปหล่อดีไปหมด มันคนขี้หลายได้ดิ สองเทือนะครับนะโอ้จงไหวไว้เทือสองน้ำแน่ก่อน
เออ
จงไหวเทือที่สองน้ำ ผมนี่มันบ่เป็นธรรมดาครับ คิดว่าสิแก้ขึ้นผมแก้ว่าได้ดอก
เร็ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้มีบอลว่างบ่เนาะนี่ โอ้เอาให้มันได้ชนะผมแน่ โอ้มันสิเต็มแล้วเด้อเว้ยมันต้องมีแบบหลายๆอย่าง เดี๋ยว
แม่เบิ่งกล้อง
โอ้ เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาสิมาเองเอาบ่เอาไหม
เอาไหมเอาสามเป่าวะ
เทื่อเดียวเลยเนาะมันเป็นเทื่อที่สี่แล้ว เอา
บอกพี่ <laughs>
เอา ผมนี่มันคนเสียนะครับ เก็บก่อนนะกอบก่อนนะ เดี๋ยว เก็บก่อนบัดนี้ โอ้ผมมีบัตรแต่งดอกเว้ยเดี๋ยว ก่อน โอ้ เต็มนะเว้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนั่งครับ เอามาครับ เรียบร้อยครับ คนที่แพ้นะครับ คนที่แพ้นะครับ ของไผ่สินกว่ากันครับ ไอ้ของที่ของพ่อของไผ่สิน ของพ่อมันต้องมีปลักคิกข้างหน้า เอ้ย
หนวด